หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เธอทูลชาติศาสตร์กษัตริย์ต้องรักษา บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อปวงประชา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกลับมาพบกันอีกครั้งทางเครื่องวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปติดตามภารกิจของหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันนะครับกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่14สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็ได้นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยนะครับจำนวน 40 นายร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยร่วมกันทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ปลูกไม้ยืนต้นน้อมถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีให้มีพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญของพระสงฆ์นิกรชาวไทยสืบไปณวัดนนทรีย์ตำบลนนทรีย์อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดมาต่อด้วยของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่15สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็ได้นำกำลังพลจิตอาสาของหน่วยนะฮะ20 นายร่วมกันทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์โดยพัฒนาทำความสะอาดบริเวณสวนสาธารณะภายในวัดนะครับพร้อมทั้งร่วมกันบำรุงรักษาต้นไม้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดจนเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาซึ่งตรงกับทุกวันที่ 3 มิถุนายนของทุกปีนะครับณวัดชุมทหารหมู่ที่ 1 ตำบลห้วยคดอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีครับนี่ก็เป็นกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจนะครับน้อมถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในวันที่ 3 มิถุนายน 2567 นะครับ วันนี้ทางรายการขอลาไปก่อนนะครับติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันได้ใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ชาติชาวประชากว่าสิ่งใด สร้างแปดแผนกำหนดเป็นนโยบาย พวกเราภูมิใจ ร่วมกันพัฒนา